สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่อีซูซุนครหลวงสาขาเอกชัยกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมเซลล์ศักรินนะครับ วันนี้มี รถตัวท็อปนะครับผมตัวรองท็อปมาให้ทุกๆท่านชมจำนวนหนึ่งคันนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น สี่ ประตูยกสูงนะครับ เป็นรุ่นรองท็อป แซด พี เกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับ สองจุดสอง MaxForce อ่าสำหรับคันนี้นะครับตัวรองท็อป ด้านหน้านะครับผมไฟเป็นแบบ Full แอล อี ดี แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับผมแล้วก็กระจังหน้า จะเป็นสีโคอาสีเงินนะครับผม แล้วก็บริเวณกิวด้านหน้านะครับ จะเป็น pattern เดียวกัน เหมือนกับตัวท็อปเลย คันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับสำหรับรุ่นนี้จะมีทั้งหมดสี่สีมีสีขาว สีบรอนซ์เงิน สีดำแล้วก็สีเทาเอลบุสนะครับผมที่เป็นสีเทาใหม่ ในด้านของล้อแม็กนะครับ ตัวนี้เป็นแม็กขอบ สิบแปด มาพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับผมให้ยางมาถือว่าดีพอสมควรเลยนะครับ ยาง Bridgestone Dueler ซีรีส์ยางนะครับ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด พร้อมโลโก้นะครับผมประจำรุ่น Hi-Lander นะครับ แล้วก็กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับ สีดำแทรกเข้ามาแล้วก็มีไฟเลี้ยวบริเวณกระจกข้างนะครับ กันสาดแท้จากอีซูซุนครหลวงเลยนะครับ มือจับทั้งคันเป็นสีโครเมียม คันนี้เป็นกุญแจ keyless push start นะครับ บริเวณด้านท้ายไฟ แอล อี ดี แล้วก็โลโก้ประจำรุ่นนะครับ แซด พี แล้วก็ เพจประจำรุ่นนะครับ สำหรับคันนี้นะครับไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับผมตัวนี้เป็นคงสภาพเดิมจากโรงงานเลยนะครับ คงสภาพเดิมจากโรงงานเลย แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ ต้องการที่จะแต่งล้อแม็กหรือว่าใส่ชุดแต่งหรือว่าอยากแต่งอะไรก็ตามนะครับ สามารถทักสอบถามได้เลยนะครับผมผมสามารถหาของแต่งให้ได้ทุกจุดเลย อ่า เดี๋ยวเราไปดูด้านในตัวรองท็อปกันดีกว่าครับ ว่าจะเทคโนโลยีดีกับสวยงามขนาดไหนไปชมกัน มาที่ด้านในนะครับผมรุ่นนี้ภายใน แซด พี เกียร์ธรรมดานะครับผมเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ MaxForce นะครับ เบาะเป็นเบาะหนังพร้อมปรับไฟฟ้านะครับ ปรับได้แปดทิศทางเลย แล้วก็ทางด้านกุญแจอย่างที่ผมแจ้งไป กุญแจ keyless push start นะครับ ล็อก อุ่นใจแน่นอนนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเอากุญแจมาเสียบไขเหมือนรถสมัยก่อนแล้ว เราใช้ปุ่มเดียวกดสตาร์ทรถได้เลย แผงประตูด้านข้างดีไซน์หุ้มหนังมา พร้อมพนักพิงแขนด้านขวา หุ้มหนังฟังก์ชันอะไรครบทุกอย่าง พับกระจกปรับมุมมองกระจกนะครับ มาที่ฝั่งคนขับนะครับ พุชสตาร์ทจะอยู่บริเวณซ้ายมือนะครับ กดหนึ่งทีสตาร์ทรถนะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอสีขนาดเจ็ดนิ้วนะครับ พร้อมฟังก์ชันอะไรต่างๆครบเครื่องเลย ฝั่งขวาจะเป็นปุ่มควบคุมความเร็วนะครับผมหรือว่า Cruise Control นั่นเองนะครับส่วนปุ่มด้านล่างจะเป็นปุ่มควบคุมหน้าจอไว้ตั้งค่าพวกวันที่และเวลากับระบบไฟฟ้าของตัวรถนะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันนะครับ พวงมาลัยผิวสัมผัสนะครับค่อนข้างดีเป็นแบบหุ้มหนังมาให้นะครับสำหรับพวงมาลัยที่จะหุ้มหนังนี้จะต้องเป็นรุ่น Z ขึ้นไปนะครับรุ่น Z ขึ้นไปจะเป็นเบาะหนังพวงมาลัยหุ้มหนังคอนโซลหน้าหุ้มหนังบุนุ่มเดินตะเข็บสีเงินทั้งคันนะครับ ในด้านของหน้าจอเครื่องเสียงขนาดเก้านิ้วนะครับ พร้อมฟังก์ชัน Android Auto และ Apple CarPlay แบบ Wireless ไร้สายเลยนะครับ ระบบ Air Dual Zone แยกซ้ายขวาอิสระแบ่งเป็นโซนซ้ายโซนขวาสามารถตั้งค่าอุณหภูมิได้นะครับผมแยกสองฝั่งได้เลย แล้วก็ระบบแอร์ตัวนี้เป็นแอร์ออโต้ คันนี้เป็นเกียร์ manual นะครับหก speed พร้อมเกียร์ถอยหลังหนึ่งเกียร์ ในส่วนของระบบเบรกนะครับเบรกมือจะเป็นเบรกมือธรรมดาแล้วก็สำหรับรุ่นนี้เฉพาะ อ่าเฉพาะรุ่นในกระบะทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นแคปหรือว่าสี่ประตูหรือแม้กระทั่งรถตัวท็อป V-Cross จะเป็นดิสคู่หน้าส่วนคู่หลังจะเป็นดรัมเบรก รถใหม่แอร์ก็จะฉ่ำๆเลยครับ แล้วก็ฝั่งคนนั่งนะครับจะเป็นระบบปรับเบาะแบบ manual อยู่จะไม่ใช่ไฟฟ้านะครับตัวท็อปตัว M ก็จะเป็นเหมือนกันเลยภายใน ตัวท็อปเป็นยังไงตัวรองท็อปเป็นอย่างนั้นนะครับ ตัวท็อปจะมีเพิ่มเติมเข้ามาคือจะเป็น กล้อง เอ ดี เอ เอส แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันเลยพร้อมเซ็นเซอร์มุมอับสายตา โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าที่นั่งตอนสองจะกว้างขนาดไหนและเป็นยังไงไปฟังไปชมกัน มาถึงที่นั่งตอนสอง วัสดุเบาะหนังเหมือนกันเดินตะเข็บสีเงินแผงประตูเหมือนกันหุ้มหนังพร้อมพนักพิงแขนหุ้มหนังเหมือนกันเดินตะเข็บสีเงินเหมือนกันครับผม ทางด้านหลังมี แอร์ช่องแอร์หลังให้นะครับ แล้วก็มีช่องชาร์จแบต ยู เอส บี Type C ให้จำนวนหนึ่งรูพร้อม ช่องเก็บเอกสารทั้งฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับแล้วก็มีมือจับ ให้ทั้งหมดนะครับผมมีจำนวน หนึ่งจุด สองจุดนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เป็น สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จุดทั้งคันมีมือจับให้เจ็ดจุดนะครับเฉพาะรถรุ่นตัวสูงเท่านั้นถึงจะมีมือจับตรงนี้ให้ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นออปชั่นเสริมเผื่อท่านไหนนะครับ ลูกค้าท่านไหนอยากใส่สามารถเบิกอะไหล่ติดตั้งได้เลย มีรูสำรองมีรูพร้อมไว้ให้แล้ว คือเพียงเราแค่เจาะรู บริเวณผนัง เราก็สามารถไขน็อตนะครับ ติดตั้งได้เลย สำหรับคันนี้นะครับท่านไหนสนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ จะออกรถเดิมๆหรือว่าออกรถพร้อมแต่ง สามารถทักมาปรึกษาได้เลย เงื่อนไขไฟแนนซ์ผมช่วยดันให้เต็มที่นะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลย ศูนย์ เก้า สาม ห้า สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ ไลน์ นะครับ at sign I S U Z U M O S at sign Isuzu Mod ส่วนช่องทางการติดตามอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook สามารถจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ Youtube ของผมได้เลย หรือว่าจะจิ้มลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เหมือนกันนะครับ ท่านไหนสนใจ แอดไลน์โทรเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้สักการินขอลาไปก่อนละกัน สวัสดีครับ